จังหวะนี้มาโอ้โหดอกนี้จุกจุกคูณยี่สิบแปดไปเลยสิคะ โอ้ my god ไปจ้าไปจ้าก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะฟังหมวยนิดนึงนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องอมวยช่วยเบ็ดนะจ๊ะเอาละค่ะวันเวลาดีๆแบบนี้ก็อยู่กับน้องหมวยคนดีคนเดิมนะจ๊ะและเกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวค่ะเอาละจ้าวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็หยุดดูหน้ากติกาเกมตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะมาค่ะตามน้องหมวยมาเลยนะจ๊ะวันนี้น้องหมวยจะพาเพื่อนๆเล่นแบบเลือก bet น้อยนะจ๊ะมาค่ะซื้อ feature ไปเลยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลือก bet ที่ยี่สิบเท่านั้นนะจ๊ะ มาอือหือสิบรอบค่ะทุกคนสิบรอบจ้าปังปุหรือเปล่าตามมาจ้ะ มา อือหือน้องเหมียวเปิดมาเลยค่ะสองตัวเบาๆไปเปิดมาจ้ะคูณหกสวยๆอือหือห้าสิบสี่กรุบกริบมา เหมียวมาค่ะ คูณสิบแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้มาเลยรอคอมโบนะจ๊ะพี่จ๋าไปอู้น้องแมวจะเยอะไปไหนแม่มาค่ะมาค่ะ โอ้โห มารัวๆตอนนี้นะคะคูณยี่สิบสองไปแล้วมา ปาบเข้าให้ทุกคนอู้หูดอกเดียวจุกๆไปเลยจ้า อือหือ super mega win หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองเบาๆมาค่ะอีกสามรอบค่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหตัวคูณจะเยอะไปไหนจ้ะพี่จ๋ามา combo มาหน่อย combo มาหน่อยแม่อือหือดอกเดียวก็เสียวได้ไป มาอีกสองทุกคนคูณสามสิบสองไปแล้วจังหวะนี้รอบสุดท้ายโอ้โหโอ้ my god ไม่มาเลยทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้นะคะอือหือ combo ไม่เน้นเน้นตัวคูณไปอีกหนึ่งรอบมาค่ะอือหืออือหือลงทุนไปซื้อสองรอบ สามพัน นะจ๊ะมาค่ะมาดูรอบนี้ค่ะรอบที่สองว่ายังไงว่ายังไงจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเปิดคูณสองเออคูณหกไปแล้วไปค่ะไปค่ะอือหืออือหือคอมโบมาดีมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเบาๆกรุบกริบกรุบกริบไปจ้า คูณแปดมาแล้วจ้าทุกคนคูณแปดมาแล้วโอ้โห อือหือ combo K จัดไปสวยๆสวยๆอือหืออือหื ขาดรัวๆทุกคนขาดรัวๆมาค่ะมาเป็นน้ำจิ้มก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าไปค่ะไปเลยค่ะโอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วตัวคูณจุกๆคูณสิบแปดนะคะณจุดจุดนี้ไปค่ะ โอ้โหปาไปคูณยี่สิบแล้วนะคะตอนนี้อืมมาจ้าคูณยี่สิบสี่ไปจ้า มา คอมโบรัวๆสิคะทีนี้จะรออะไรไปค่ะไปให้สุดทุกคนไปให้สุดมา มายังได้อีก ยังได้อีก อ่ะโอ้โห ไปให้สุดแล้วอยู่ที่ big win ไปเลยจ้าหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสองมาอีกสองรอบที่เหลือว่ายังไง โอ้โหคูณยี่สิบแปดแล้วนะคะจังหวะนี้มาโอ้โหดอกนี้จุกจุกคูณยี่สิบแปดไปเลยสิคะ โอ้ my god ไปจ้าไปจ้าไปให้สุดแล้วอยู่ที่ big win จ้า สามพันเก้าร้อยยี่สิบโอ้ my god จุกจุกและหนึ่งรอบสุดท้ายโอ้โห ไม่เน้น combo จริงๆเน้นตัวคูณนะคะทุกคนรอบนี้ได้มา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด อือหือเล่นน้อยคอยไม่นานนะจ๊ะพี่จ๋าบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบวกปังอยู่นะจ๊ะโอ้โหเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งช่องอาหมวยช่วยเบ็ดไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนว่าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆแตกปังปุริเย่ขนาดไหนห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องหมวยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ